สวัสดีแฟนเพจนะครับ เจอผมแดงเขมราฐนะครับ วันนี้เจอกันวันพุธที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ จะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ รายการศึกพลังใหม่นะครับ ที่เวทีราชดำเนินนะครับ ก็จัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับ ช่วงแรก ทาง ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ช่วงที่สองนะครับ รับชมต่อได้ทางช่อง ห้า นะครับ ไปดูคู่มวยนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับ ขุนเดชตอย้ำสวนนะครับ เจอกับแป๊บซี่สิทธิ์วัชรชัยนะครับ คู่นี้ชกกันพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ คู่นี้ชอบไปที่เจ้าแป๊บซี่นะครับ แป๊บซี่สิทธิ์วัชรชัยนะครับ แล้วก็คู่ที่สองนะครับ คู่ที่สองในรายการนะครับ เป็นการเจอกันของเจ้าเสน่ห์พยัคฆ์นะครับ เสน่ห์พยัคฆ์เฟียสปทุมนะครับ วันนี้เจอกับพี่ชัยลูกบ้านใหม่นะครับ เสน่ห์พยัคฆ์เจอกับพี่ชัยนะครับ ชกกันพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ เสน่ห์พยัคฆ์มา หนึ่งร้อยสิบสามจุดหก นะครับ ลดไป หนึ่งจุดหก นะครับ ก็ซ้อมอยู่กับทีมงานเฟียสปทุมนะครับ ขณะที่พี่ชัยเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า ก็ลดไปนิดเดียวนะครับ ลดไป ศูนย์จุดห้า ซ้อมอยู่กับทีมงานลูกบ้านใหม่นะครับ คู่นี้ชอบที่เจ้าพี่ชัยนะครับ พี่ชัยลูกบ้านใหม่นะครับ แล้วก็คู่ที่สามนะครับ ยอดสนั่นชอโชคศักดิ์ศรีนะครับ เจอกับเจ้าล่าฝันสิทธิ์วัชรชัยนะครับ คู่นี้ชกกันพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบหก ปอนด์นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหก ปอนด์ คู่นี้ชอบไปที่ล่าฝันนะครับ ล่าฝันสิทธิ์วัชรชัยนะครับส่วนคู่เอกครับเป็นการเจอกันของสันเพชรสอสละชีพนะครับ เจอกับวัชรพลสิงห์มาวินนะครับ สันเพชรเจอกับวัชรพลนะครับ คู่นี้ชกกันพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า สันเพชรมา หนึ่งร้อยสามสิบจุดสี่ นะครับ ลดไป หนึ่งจุดสี่ ขณะที่วัชรพลเนี่ยมา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดเก้า ลดไป ศูนย์จุดเก้า นะครับ สันเพชรก็มวยจากหนองคายนะครับ ประเภทมวยเข่านะครับ มวยเข่านะครับ ซ้อมอยู่กับทีมงานสอสละชีพนะครับ ขณะที่วัชรพลนะครับ วัชรพลก็มวยเข่านอกได้ในดีนะครับ มวยจากสงขลานะครับ ซ้อมอยู่กับทีมงานสิงห์มาวินนะครับ สดกว่าหนุ่มกว่านะครับ วัชรพล คู่นี้น่าจะแลกอาวุธกันสนุกนะครับ ถ้าให้เลือกชอบไปที่วัชรพลนะครับ ลุ้นไปปลายนะครับ เสียดสีก็ดู แข็งแรงกว่านะครับ สดกว่าหนุ่มกว่า สภาพร่างกายดูดีกว่า ชอบไปที่วัชรพลนะครับ ช่วงแรกชอบยอดสนั่นนะครับ และก็วัชรพลนะครับ วัชรพลสิงห์มาวินนะครับ ส่วนช่วงที่สองนะครับช่วงที่สองก็ ถ่ายทอดสดทางช่องห้านะครับ คู่ที่หนึ่งก็เพชรวันใหม่นะครับ เจอกับกักทองนะครับ คู่นี้ชอบเพชรวันใหม่นะครับ และก็คู่ที่สองนะครับ ตะวันลุ่งตอแย้มสวนนะครับ เจอกับคุณพิชิตแดนเซนจูรี่นะครับ คู่นี้ชกกันเวทใหญ่เลยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะครับ ตะวันลุ่งก็มา หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดหนึ่ง ลดไป ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ขณะที่ขุนพิชิตมา หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดห้า ขาดไป ศูนย์จุดห้า นะครับ คู่นี้ชอบไปที่ตะวันลุ่งนะครับตะวันลุ่งตอแย้มสวนนะครับ และก็คู่รองนะครับ บรูโน่บังหมัดคลองตันนะครับ เจอกับเจ้า ไข่คานนะครับ เจอกับเจ้าไข่คานนะครับ บรูโน่เจอกับไข่คาน ดับเบิลยู เอ็ม ซี ละไมมวยไทยนะครับเวทใหญ่เลยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าบรูโน่นะครับเจ้าบรูโน่นะครับบรูโน่บังหมัดคลองตันนะครับไม่ใช่บรูโน่เฟอร์นันเดสนะแล้วก็คู่รองนะครับ คู่เอกนะครับขออภัยคู่เอกนะครับเพชรกันตังใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับเจอกับเจ้า แมมมอสสอสละชีพนะครับคู่นี้เพชรกันตังต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์นะครับชกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าต่อหนึ่งร้อยสามสิบนะครับเจ้าแมมมอสเนี่ยมาแทนนะครับเพชรกันตังก็มวยจากจังหวัดตรังนะครับประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับขณะที่เจ้าแมมมอสเนี่ยมวยจากสระบุรีนะครับซ้อม สอสละชีพนะครับซ้อมสอสละชีพก็ลูกเจ้าพ่อกลุ่มกันนะนะก็คู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพชรกันตังนะครับก็การเตรียมตัวฟิตซ้อมดีกว่าถึงแม้จะต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์ก็ตามนะครับชอบไปที่เพชรกันตังใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับสรุปมวยชอบผมนะครับวันนี้นะครับช่วงแรกนะครับวัชรพลสิงห์มาวินนะครับแล้วก็ช่วงที่สอง สองตัวนะครับบรูโน่นะครับบรูโน่บังหมัดคลองตันนะครับแล้วก็เพชรกันตังใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับรายการศึกพลังใหม่ที่เวทีราชดำเนินนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทั้งทางช่องทางเพจแล้วก็ YouTube ของเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ